สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้ก็พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าจากคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะเราอยู่ในพระธรรม ยอห์นนะคะ พระธรรมยอห์นบทที่2นะคะ พระธรรมยอห์นบทที่2ข้อ1ถึงข้อ11นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า วันที่3มีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลีและมารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่น พระเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปในงาน เมื่อเหล้าองุ่นหมดแล้วมารดาของพระเยซูทูลพระองค์ว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่น เขาไม่มีเหล้าองุ่น พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิด เวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึง มารดาของพระองค์จึงบอกพวกคนใช้ว่าจงกระทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด มีโอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่น6ใบตามธรรมเนียมการชำระของพวกยิว จุน้ำโอ่งละ 4-5 ถัง พระเยซูตรัสสั่งเขาว่าจงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มเถิด และ เขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก แล้วพระองค์ตรัสสั่งเขาว่า จงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิด เขาก็เอาไปให้ เมื่อเจ้าภาพชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้ว และไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ เจ้าภาพจึงเรียกเจ้าบ่าวมา และพูดกับเขาว่า ใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อได้ดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่สู้ดีมา แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงบัดนี้ นี่เป็นการกระทำอันเป็นหมายสำคัญครั้งแรกของพระเยซู ทรงกระทำที่บ้านคานาแคว้นกาลิลี และได้ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์และ สาวกของพระองค์ก็ได้วางใจในพระองค์ ภายหลังเหตุการณ์นี้พระองค์ก็ได้เสด็จต่อไปยังเมืองคาเปอรนาอุม พร้อมกับมารดาและน้องชายของสาวกของพระองค์ และอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่วัน ใน บทนี้นะคะ ก็เป็นการอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเยซูทำนะคะ ก็คือเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีการจัดพิธีแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ พิธีแต่งงานในสมัยนั้นจะจัดงาน7วัน7คืนในการเลี้ยงฉลองนั่นเองนะคะ เมื่อ แขกถูกรับเชิญให้ไปร่วมงานแต่งงานฉลองนะคะ ถ้าหากแขกไม่ไปนะคะ ปฏิเสธที่จะไม่ไปหรือไม่มางานถือว่าเป็นการดูหมิ่น นะคะ งานเลี้ยงนะคะอย่างที่บอกเมื่อต้องมีการจัด7วัน7คืนก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างรอบคอบใช่ไหมคะ งานเลี้ยงต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างรอบคอบเพราะว่ามีคนจำนวนมากและเราต้องใช้เวลาถึง7วันฉะนั้นอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะคะต้องพร้อมและพอดีกับวันงานในแต่ละวันด้วยหากมันไม่พอจะทำให้เจ้าภาพนั้น เหมือนเสียเกียรติมากนะคะ ฉะนั้น ทุกอย่างจะต้องรอบคอบนะคะในพระวจนะเช้าวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปเป็นอัศจรรย์ครั้งการทำอัศจรรย์ครั้งแรกของพระเยซูคริสต์ที่เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่นนะคะคำถามชวนคิดในเช้าวันนี้ก็คือเวลาที่พี่น้องวางแผนนะคะหรือเวลาที่พี่น้องเจอปัญหาพี่น้องจะทำสิ่งใดก่อนและจะวิ่งไปหาใครจะพึ่งพาใครเรียกหาใครก่อนหรือถามหาใครก่อน นะคะ ในเช้าวันนี้เองเราเห็นบุคคลหนึ่งนะคะที่ เป็นแบบอย่างให้เราเห็นด้วยเช่นกันนะคะก็คือมารีนะคะซึ่งเป็นมารดาของพระเยซูนะคะสิ่งที่มารีได้คิดหรือว่าสิ่งที่มารีได้กระทำในเช้าวันนี้ คืออย่างไรคะเมื่อเจอปัญหาเขาเข้าไปหาพระเยซูหวังว่าพระเยซูจะช่วยแก้ไขปัญหา ไม่รู้ว่าพระเยซูจะแก้ไขอย่างไรแต่คิดว่าพระเยซูสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี้ได้นะคะและเขาวางใจในพระเยซูว่าพระเยซูจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะยอมให้พระเยซูตัดสินใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าพระเยซูจะทำได้นะคะแม้จะไม่เข้าใจในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญนะคะและเรา สิ่งที่เราจะเห็นว่าสิ่งที่มารีคิดหรือทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นการกระทำที่ เป็นแบบอย่างให้เราในระดับหนึ่งนะคะที่เขานั้นเชื่อวางใจและเข้าหาพระเยซูก่อนนะคะ ให้พระเยซูแก้ไขใช่ไหมคะและสิ่งที่เรายังเห็นอีกก็คือ คนใช้ใช่ไหมคะมารีสั่งคนใช้ว่าอย่างไรคะว่าให้ทำตามสิ่งที่ พระเยซูได้ทรงบอกใช่ไหมคะ ซึ่งพระเยซูบอกให้คนใช้ทำไมคะไปตักน้ำ แล้วให้แขกไปดื่มพี่น้องลองคิดดูถ้าคนใช้นะคะ ถ้าเป็นเราหรือว่าแม้กระทั่งคนใช้ที่ เขาก็อาจจะสงสัยในใจใช่ไหมคะ ให้เราไปตักน้ำแล้วก็เอาไปให้แขกดื่มเนี่ยนะ มันเหมือนกำลังประณามตัวเองหรือว่าแบบกำลังทำให้ตัวเองอยู่ในจุดเสี่ยงที่ทำให้เจ้าภาพต้องขายหน้าทำให้เจ้าภาพต้องอับอายแล้วตัวเองก็อาจจะถูกลงโทษหรือว่าตัวเองก็อาจจะถูกการกระทำหลายๆอย่างนะคะว่าทำไมเอาน้ำเปล่ามาดื่มแต่คนใช้นะคะ อาจจะสงสัยในใจแต่สิ่งที่ คนใช้ได้กระทำคือเขาเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่พระเยซูพูดและเราจะเห็นว่าไม่ว่าจากคนใช้ที่มารีได้สั่งไว้หรือว่าตัวมารีหรือว่ามารดาของพระเยซูนะคะสิ่งที่เขาได้คิดหรือได้ทำนั้น คือสิ่งที่ดีนะคะคือสิ่งที่ดีและถูกต้องมากๆเลยนะคะและทำให้เราเห็นว่าผลก็คือพระเยซูได้ทรงทำสิ่งที่ เราคาดไม่ถึงเสมอ การวิ่งหาเข้าพระเจ้า เราฝากมอบปัญหาไว้กับพระเจ้าพระเยซูจะทำให้แผนการนั้น เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงเลย นะคะอย่างอัศจรรย์และที่สำคัญเราจะเห็นว่า เมื่อพระเยซู แก้ไขปัญหาสิ่งที่ออกมาคืออะไรคะออกมาได้ดีที่สุดน้ำองุ่นที่อร่อยที่สุดซึ่ง เจ้าภาพก็บอกน้ำอร่อยอร่อยดีที่สุดทำไมเอาน้ำองุ่นอร่อยที่สุดมาทีหลัง นะคะเราจะเห็นว่าเมื่อเราให้พระเจ้านะคะนำนะคะปัญหานั้นจะเกิดขึ้นอย่างถูกแก้ไขอย่างอัศจรรย์ถูกแก้ไขอย่างแม้บางครั้งสถานการณ์เราอาจจะไม่เข้าใจเหมือนคนใช้ที่เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง ตักน้ำเปล่าเอาไปให้แขกดื่มด้วยแต่เขาก็ยังเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่ออกมาก็คือผลที่ออกมาก็คือดีที่สุดและอร่อยที่สุดด้วยนะคะเมื่อเรานำปัญหาของเราไปหาพระคริสต์ บางครั้งนะคะเราอาจจะคิดว่าพระเจ้าควรทำอย่างนี้ควรแก้ไขปัญหาอย่างไรบางทีเราก็ไปคิดแทนพระเจ้านะคะแต่ พระวจนะของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ามีวิธีการแก้ไขปัญหาต่างจากเราอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือ เราควรยอมจำนนต่อ พระเจ้าเหมือนมารีนะคะให้พระเจ้าแก้ไขปัญหาด้วยวิธีของพระองค์ ซึ่งพระองค์ว่าเห็นว่าดีที่สุดพระองค์ก็จะแก้ไขตรงจุดนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญก็คือชีวิตที่อยู่ในพระเยซูมีรสชาติมากกว่า นะคะมีรสชาติมากกว่าชีวิตที่อยู่ด้วยตนเองตามลำพังเหมือนเหล้าองุ่นที่พระเยซูกระทำชีวิตที่อยู่ตามลำพังก็เหมือนเหล้าองุ่นธรรมดา ที่อาจจะอร่อยแต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดแต่เมื่อให้พระเยซูเข้ามานะคะชีวิตของเราก็จะมีรสชาติที่ มากกว่ารสชาติที่ดีมากกว่าแน่นอนนะคะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่น้องนะคะมีโอกาสใคร่ครวญว่าในการวางแผนของเรานั้นไม่ว่าจะวางแผนเรื่องอนาคตวางแผนครอบครัววางแผนทรัพย์สินเงินทองธุรกิจการดำเนินชีวิตหรือว่าแม้กระทั่งการเดินทางในแต่ละวันในการทำงานในแต่ละวัน เรามีพระเจ้าอยู่ในแผนหรือไม่ การวางแผนที่ดีที่สุดก็คือมีพระเจ้าอยู่ในแผน ขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ ในเช้าวันนี้ที่หนุนใจเราแล้วก็ ทำให้เรามีโอกาสที่จะใคร่ครวญคิดพี่น้องคะอย่าลืมว่าในการวางแผนของเราแต่ละครั้งนั้นหรือว่าแต่ละอย่างนั้น เรามีพระเจ้าอยู่หรือไม่เมื่อไหร่ที่เรามีพระเจ้าทุกเราจะไปได้อย่างราบรื่นแม้ดูเหมือนจะมีอุปสรรค แต่เหตุการณ์เหล่านั้นหรือว่าสถานการณ์เหล่านั้นมันจะไปได้อย่างราบรื่น เชื่อไหมคะพี่น้องอยากให้พี่น้องมีโอกาสที่จะใคร่ครวญว่าในที่ผ่านมาแผนการที่เราวางนั้นเรามีพระเจ้าอยู่หรือไม่นะคะหากเรามีพระเจ้าอยู่ในแผนการนั้นด้วย ข้าพเจ้าเชื่อว่ามันก็จะออกมาเหมือนดีที่สุดเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่นที่อร่อยที่สุดออกมาอร่อยที่สุดนะคะฉะนั้นนะคะ หลายครั้งเราเองมนุษย์นะคะทุกวันนี้ ปัญญาของมนุษย์ก็ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเรามีการวางแผนที่ดีที่สุดว่าเราจะสมมติการเดินทางเราจะไปไหนไปไหนมาไหนบ้างเรามีการวางแผนตึ๊ดๆแต่ว่าถามว่าพระเจ้าอยู่ในไหนในแผนการของคุณ พระเจ้าอยู่ตรงไหนในแผนการของเรา นะคะขอให้พระเจ้านะในเช้าวันนี้ที่จะเป็นที่หนุนจิตชูใจแล้วก็มีโอกาสใคร่ครวญในวันนี้ด้วยนะคะเราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าคำของพระองค์ที่ทรงหนุนใจเราแล้วก็ย้ำเตือนเราว่าเรานั้นไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราจะพึ่งพาพระองค์เราจะ วิ่งหาเข้าไปหาพระองค์พระเจ้าค่ะพระองค์นั้นทรงเป็นที่พึ่งพาของลูกทั้งหลายพระองค์นั้นทรงเป็นกำบังของลูกทั้งหลายพระเจ้าค่ะลูกทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเปี่ยมด้วยความรักที่จะพร้อมที่จะลูก ช่วยลูกของพระองค์เสมอและทรงอยู่เคียงข้างกับลูกทั้งหลายพระเจ้าค่ะขอพระองค์นั้นเชื่อทรงโปรดสถิตกับเราทุกๆคนในเช้าวันนี้ขอพระองค์นั้นโปรดทรงนำในชีวิตของเราให้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าค่ะและลูกทั้งหลายที่จะ รู้ว่าพระองค์นั้นทรงสถิตอยู่กับลูกทั้งหลายตลอดเวลาด้วยเช่นกันพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังให้สติปัญญาให้กำลังในการรับใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันมีสติปัญญาในการพูดถึงเรื่องราวของพระเจ้ามีสติปัญญาในการรับใช้พระเจ้าค่ะลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์และที่จะพึ่งพาพระองค์แล้วก็มีชีวิตที่เป็นพระพรให้กับผู้อื่นอย่างมากมายลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะพระเจ้าอยู่ในแผนการตรงไหนของท่านนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ